ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter TikTok Instagram และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บรรดาศาลทั้งหลายจะตั้งขึ้นได้ แต่โดยพระราชบัญญัติ การตั้งศาลขึ้นใหม่หรือกำหนดวิธีพิจารณาเพื่อพิจารณาพิพากษาคดีใดคดีหนึ่ง หรือที่มีข้อหาฐานใดฐานหนึ่งโดยเฉพาะ แทนศาลที่มีตามกฎหมายสำหรับพิจารณาพิพากษาคดีนั้นๆจะกระทำมิได้ เห็นไหมครับท่านที่เคารพ จบเลยไม่ต้องอ่านกันมาก และที่สำคัญคือหน้าที่ของรัฐตามมาตราห้าสิบเอ็ดมาตราห้าสิบสองมาตราห้าสิบสาม รัฐต้องดูแลการปฏิบัติตามกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด จุดสติกตุ้มตีความสั้นๆเพราะฉะนั้นรัฐมีใครบ้างหนึ่ง นายกรัฐมนตรี เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในฝ่ายบริหารจะต้องควบคุมดูแลการบังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอภาคยุติธรรม ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราสามมาตราสี่และมาตราห้า ถามว่าถ้านายกไม่ทำทำยังไงก็รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสามสิบสี่เขียนไว้ชัดแล้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็มีอำนาจมีสิทธิ์ พลเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะถอดถอนนายกรัฐมนตรีได้ อันนี้มีคำพิพากษาศาลฎีกาชัดเจนแล้ว กรณีที่เกิดขึ้นในอดีต หลายๆรัฐมนตรีหลายๆนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพเราเถียงกันแล้วก็ไม่มีหลักฐานไม่ได้ นี่คือ ศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองสูงสุดเป็นศาลได้เพราะอะไรครับเพราะมีตราครุฑ แล้วก็มีพระราชบัญญัติจัดตั้ง ศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ภูมิพลอดุลยเดช แล้วก็มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการในการจัดตั้งศาลปกครองดังกล่าวเห็นไหมครับท่านที่เคารพเพราะฉะนั้น ทุกศาลเมื่อมีพระราชบัญญัติจัดตั้งเช่นศาลแขวงบุรีรัมย์นี่ออกหมายจับ นายเต้นี่ ก็ต้องเป็น ศาล ที่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแขวง เรื่องง่ายๆผู้คนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งมีรัฐธรรมนูญนี้นะครับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ก็เขียนเหมือนกันล่ะครับบรรดาศาลทั้งหลายจะตั้งขึ้นได้ก็แต่โดยพระราชบัญญัติ ชัดเจนแจ่มแจ้ง การมีศาล จะต้องมีพระราชบัญญัติ แล้วก็เมื่อมีพระราชบัญญัติแล้วสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือว่า ต้องมีคำที่จะสาบานสัตย์ ต่อองค์พระมหากษัตริย์ต่อหน้าพระพักตร์ ซึ่งทุกศาล จะต้องสาบาน ให้ประชาชนมั่นใจและให้องค์พระมหากษัตริย์มั่นใจ ว่าจะไม่ส่งผลให้พระองค์ ถูก พระสกนิกรแห่งพระราชาติฉินนินทา ตรงนี้นักรัฐศาสตร์จะรู้แจ้งแต่นักกฎหมายหรือนักอื่นๆจะไม่ค่อยเข้าใจ การที่มีฮ่องเต้ เมื่อมีพระสกนิกรหรือพลเมืองติฉินนินทาย่อมเป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นในอดีตไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ฮ่องเต้ทุกพระองค์ก็ต้อง สอนราชบุตรราชธิดาเสมอมาว่า อย่าทำให้ประชาชนติฉินนินทา หลักคัมภีร์คุณธรรมจึงมีปฐมบรมราชโองการเราจะครองโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชน อันนี้ก็มีกันทั่วโลกครับท่านที่เคารพ เป็นศาสตร์แห่ง พระราชาไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับทั่วโลกเขาก็ต้องทำเช่นนั้น เพราะถ้าวันใดที่ สถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันนะครับ สององค์พระมหากษัตริย์ ถูกประสบนิกรแห่งพระราชาติฉินนินทาแล้ว ความล่มสลายจะบังเกิดขึ้น ซึ่งในโรม อาณาจักรโรมัน ก็พิสูจน์ชัดแล้วตั้งแต่จูเลียสซีซ่า หรืออเล็กซานเดอร์ และก็อีกหลายๆประเทศ สถาบันดังกล่าวและองค์พระมหากษัตริย์ของประเทศนั้นๆก็ได้เสื่อมสลายไปเพราะ ทรงธรรมปานดังตราชูเด่น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราก็พยายามพูดกันไว้ครับท่านที่เคารพแต่ผมไม่ได้พูดด้วยความไม่มีเหตุผลหรืออคตินะครับ ทุกวันนี้ในประเทศไทยการแอบอ้าง พระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ไปใช้นี่มีมากขึ้นตามลำดับ แล้วก็เมื่อมีมากขึ้นตามลำดับนี่ก็จะเกิด ลมปากของประสบการณ์นิกรแห่งพระราชาซุบซิบนินทากันตามร้านน้ำชากาแฟ เป็นอันตรายอย่างยิ่ง กรณีศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผมก็ยืนยันหนักแน่นด้วยหัวใจของนักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ชื่อว่าธรรมแล้วต้องเทิดให้สมไทย ยืนยันกันไปจนตายแล้วว่าถึงวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ เหตุผลที่หนึ่งก็คือว่า ผมอ่านให้ท่านฟังแล้ว ก็ต้องอ่านอีกทีว่ามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบรรดาศาลทั้งหลายจะตั้งขึ้นได้แต่โดยพระราชบัญญัติ มันไม่มีอย่างอื่นครับอย่ามาเถียงแบบศรีธนญชัยเลย ประเทศไทยเราเรียกว่าระบบ civil law หรือระบบประมวลกฎหมายเพราะฉะนั้น civil law หรือระบบประมวลกฎหมาย จะแถไปอย่างอื่นไม่ได้ต้อง jus strictum ภาษาละติน jus strictum หมายความว่าต้องตีความตามลายลักษณ์อักษร ถ้าลายลักษณ์อักษรเขียนว่าจังหวัดยโสธรอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ก็ต้องไม่มีเถียงอย่างอื่นแล้วเนื่องจากมีพระบรมราชโองการมีพระปรมาภิไธยมีสสยกมือแล้วจะเถียงยังไงไม่ได้แล้วจะเถียงว่าความเป็นจริงอยู่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่รู้ถ้าเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่าจังหวัดยโสธรอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยก็ต้องตามนั้น วิธีทำให้ถูกก็ทำยังไงก็เข้าสภาก็ยกมือใหม่ก็แค่นั้นแหละ แต่คนที่ยกมือว่าจังหวัดยโสธรอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนั้นเป็นเจ้าพนักงานนิติบัญญัติทุจริต ประหารชีวิตนะ อันนี้ก็หลักง่ายๆมาไม่ใช่หมา ถ้าตุลาการคนใดไปพิพากษาว่าแม้รู้กันทั้งบางว่าเป็นม้าแต่ข้าพเจ้าขอใช้ดุลพินิจว่า ไอ้ตัวนั้นล่ะมันคือหมา ตุลาการทุจริตครับ ผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งวงเล็บหนึ่ง และก็ มาตราอื่นๆประกอบด้วย สองร้อยหนึ่งประหารชีวิตเช่นเดียวกัน ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพคนจะไม่เข้าใจกันว่ารัฐธรรมนูญไม่มีบทลงโทษเพื่อนผมหลายคนเป็นตุลาการจบจากธรรมศาสตร์ด้วยกันนี่ แกพูดดื้อๆเลยนะครับบอกว่าไปกลัวอะไรรัฐธรรมนูญไม่จำเป็นต้องปฏิบัติเพราะไม่มีบทลงโทษ นี่แสดงว่าแกเรียนนิติศาสตร์อย่างเดียวไม่ได้มาเรียนเรื่อง Philosopher of King หรือ Political Science ใครๆนี่พิษอินทรสมบัติเหรอครับท่านที่เคารพเห็นไหมหน้าแตกแล้วเมื่อศาลจังหวัดนครสวรรค์เขาพิพากษาออกมาว่า ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ที่เรียกย่อว่านายโจ้คลุมหัว นายมาวินน่ะ เป็นเจตนาเล็งเห็นผล ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นจะต้องให้ศาลพิพากษาหรอกครับเพราะมันมีคำพิพากษาฎีกาเป็นแนวอยู่แล้ว ว่าการที่พนักงานสอบสวนพนักงานตำรวจเอาคนเข้าไปในห้องสอบสวนแล้วซ้อมเขาเนี่ยก็มีความผิดอยู่แล้วล่ะ ปฏิบัติหน้าที่มิชอบนี่ไม่นับรวมถ้าเขาตายก็ต้องเข้าไปสู่กฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปดสิบแปด สองร้อยแปดสิบเก้า ไอ้ผู้กำกับโจ้สภ.เมืองนครสวรรค์มันเอาหัวคลุมและมีคลิปออกมาคนเห็นกันทั้งโลกอ่ะ ผมเน้นทั้งโลกนะ ใครจะมาเที่ยวกับประเทศไทย ตำรวจคลุมหัวชาวบ้าน ฝรั่งมังค่าเขาก็ไปเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กใหญ่ Sand Rock Sand Rock ข่มขืนแล้วก็เอาหินฝังที่จังหวัดภูเก็ตโฆษณาให้ตายมันไม่มีใครค่อยอยากจะมาหรอกเพราะประเทศเรา barbarian society จริงๆศาลไม่ต้องรับพิจารณาหรอกมันมีแนวคำพิพากษาอยู่แล้วม้าก็คือม้า ช้างก็คือช้างไม่จำเป็นต้องอาศัยคำพิพากษาศาลอีกเลยนี่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์หยุดแสงอุทัยสอนสารเกตวัฒนพันธ์เมธินีชโลธรนะผมนั่งใกล้ๆนะผมมานั่งแถวหน้าเวลาเรียน <laughs> จึงฉลาดกว่านิพิฏฐ์อินทรสมบัติ นี่พี่แกไม่ได้เรียนมาตราห้าสิบเก้านี่เจตนามันมีเจตนาประสงค์ต่อผลมีเจตนาเล็งเห็นผล ในวิญญูชนที่พึงกระทำรู้สำนึกในการกระทำพฤติการบุคคลเนี่ยโอ้เยอะอาจารย์หยุดสอน ห้าสัปดาห์นะ มาตราห้าสิบเก้า <laughs> ท่านสอนซ้ำไปซ้ำมาก็เหมือนที่ผมอ่านรัฐธรรมนูญซ้ำไปซ้ำมา รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บรรดาศาลทั้งหลายจะตั้งขึ้นก็แต่โดยพระราชบัญญัติ บางท่านบอกโอ๊ยมณฑลอย่าเที่ยวพูดนะเดี๋ยวจะโดนละเมิดอำนาจศาลผมว่ามึงจะบ้าไม่อ่านรัฐธรรมนูญเสียบ้างไม่อ่านกฎหมายอาญาเสียบ้างการติชมด้วยความสุจริต ปัญญาประดุจดังอาวุธกุมสติต่างโลกป้องอาจแก้วกลางสนามผมอ่านหนังสือนี่มันจะผิดอะไรอีกอะก็ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลเพราะไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งไม่มีคำพิพากษาสูงสุดของศาลรัฐธรรมนูญ หรือใครมีเอามาให้ผมดู สรุปความนะครับท่านที่เคารพ ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นและก็สิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามร้อย วรรคห้า สองร้อยสิบหก วรรคหก ผมไม่อ่านแล้วเพราะพูดหลายครั้งแล้ว คนที่มันไม่ฟังผมนี่มันก็ยังโง่ดักดาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายชวนหลีกภัยนายพรเพชรวิชิตชลชัยหลายท่านบอกโอ้ยอย่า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 ไปว่าท่านโง่ ถ้าท่านโง่ไม่ได้เป็นประธานรัฐสภาไม่ได้เป็นประธานวุฒิสภา ผมก็เลย ชี้ที่ตัวผม ต้องยอมรับว่าประธานรัฐสภาและประธานวุฒิสภายังโง่อยู่มากไม่งั้นเขาไม่แต่งตั้งผมเป็นที่ปรึกษาประธานรัฐสภาและประธานวุฒิสภาหรอก แต่งตั้งเพื่ออะไรก็เพื่อไปทำความฉลาดให้แก่ประธานรัฐสภา ประธานวุฒิสภา เพราะฉะนั้นประธานรัฐสภานายวันมูหะมัดนอมาทาพลตรีมนูญกฤษรูปขจรที่นั่งอยู่ในรัฐสภาจึงมีกฎหมายดีๆมาให้ประชาชนใช้เยอะแยะเช่น พระราชบัญญัติปปชสองห้าสี่สองพระราชบัญญัติฟอกเงินสองห้าสี่สอง แล้วก็พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆเยอะแยะประชาชนได้รับสิทธิเสรีภาพเสมอภาคยุติธรรมมากมายเพราะท่านทั้งหลายที่ผม กล่าวถึงท่านยอมโง่ พอยอมโง่ท่านถึงไม่มีคดีติดอ่ะ ไม่ติดคุกติดตารางเหมือนกับตอนหลังไอ้พวกปปชผู้ตรวจการแผ่นดินเช่นพลเอกธีรเดชมีเพียร เพราะคิดว่าฉลาด จึงไม่ตั้งผมเป็นที่ปรึกษา โง่โง่ควายควาย พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ และคณะติดคุกกาวรูดเลยปปชก็ติดคุกกาวรูดเพราะอะไรเพราะโง่ คนมันไม่ได้ฉลาดหรอกผมกว่าจะฉลาดได้นี่ผมต้องอ่านหนังสือสิบตู้ แล้วเนี่ยผมต้องอ่านทุกวันนะไม่ใช่ผมไม่อ่านนะ อ่านมากๆก็ความรู้เยอะก็มาบอกให้พี่น้องประชาชนทราบ มันยอมโง่ไม่ฟังนะ และที่สำคัญใน YouTube มันถูกสั่งให้ปิดกั้นนะ จากคนดูเป็นล้านตอนนี้เหลือร้อยเดียว <laughs> ไอ้ผมก็ไม่สนใจหรอกเพราะผมทำฟรีครับ ทุกวันนี้มีเทคนิคทางรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องกับนักกฎหมายซึ่งอันตรายมาก จริงๆผมพูดมานานแล้วที่คณะกรรมการกฤษฎีกา ผมจิ้มคอหอยอัคราธรจุฬารัตน์เลย ว่านี่ผมร้องเรียนมาตั้งแต่อยู่จังหวัดปัตตานีนะไอ้ปปปสอบผมเนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน เพราะกฎหมายปปปสองห้าหนึ่งแปดเขาเขียนไว้ชัดสอบยังไงก็อย่าให้เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ขอขยายยังไงก็ให้เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ไอ้นี่กรมการปกครองและปปชปปปมันชี้มูลผมแล้วมันสอบสี่ร้อยเจ็ดสิบวัน ผมถามสั้นๆห้าบรรทัดว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาวินิจฉัยที่ไอ้คณะกรรมการปปปปปชมันทุจริตหรือเปล่าเพราะไม่ปฏิบัติตามจุสดิกตุม ระบบ civil law ปรากฏว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาตอบมาห่วยๆครับท่านที่ครับเรียนคุณมณฑลที่คุณจี้ถามผมนั้น เราก็ไม่ทราบว่าหลังจากท่านย้ายออกจากปัตตานีแล้วท่านไปอยู่ที่ใดของประเทศจึงติดต่อไม่ได้ดูมันดูบาทอ่ะนั่นศาลปกครองสูงสุดนะครับตอนที่ยังไม่จัดตั้งศาลนะผมเลยโมโหต้องไปฝรั่งเศส ไปช่วยจัดตั้งศาลปกครองขึ้นมา ตอนหลังก็เป็นบรรทัดฐานหลายอย่างแล้วก็มีพระราชบัญญัติจัดตั้งทวงบุญคุณกันเสียหน่อย ประชาชนชาวไทย <laughs> สสสวยังโง่อยู่อีกเยอะต้องยอมรับเมื่อท่านโง่อยู่ท่านก็ต้องหาทาง แก้ไขความโง่นั้นโดยตั้งคนแบบผมเนี่ยไปเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่ตั้งเมียน้อยตั้งกิ๊กตั้งหลานตั้งลูกแล้วก็รวบเลยเป็นเงินเดือนอุบาทนะ ทุกทุกวันนี้หนึ่งต่อแปดคนนะนี่คือความจริง นายไพบูลย์นิติตะวันผมดูแล้วแกมันหล่นไปแล้วตั้งแต่ยุบพรรคของแกนั่นแหละแต่เพราะเราอาศัยว่า ให้ ผงซักฟอกแฟบผงซักพอกบีสที่ไม่มีอำนาจอะคนไม่มีอำนาจนี่ก็เหมือนประมงอำเภอไปเซ็นโฉนดแทนพวกจังหวัดนะ ในอดีตนายอำเภอและปลัดอาวุโสและปลัดที่ตั้งสองคนนั้นนะไอ้ประมงบ้างไอ้ศึกษาบ้างมันมาแอบเซ็น แบ่งตังกับที่ดินอำเภอผมจะจับไปหลายคนแล้วอันนี้ก็เขาเรียกว่าไร้อำนาจ บังคับไม่ได้แต่ถ้ายังไม่บอกล้างนะมันลักไก่ได้ด้วย ศึกษาธิการจังหวัดเซ็นโฉนดแทนผู้ว่ามันก็ไม่ได้ถ้าผู้ว่าไม่ตั้งให้เซ็นแทนตอนที่ท่านไม่อยู่ เนื่องจากผู้ว่าก็มีรองผู้ว่ามีปลัดจังหวัด ไอ้หลักการปกครองพวกนี้มันมีเยอะคนโง่ยังมีอีกมากคนไทยไม่ยอมรับอะโกรธเวลาเขาว่าโง่ผมนี่ยอมรับเสมอ ผมโง่กว่าลูกชายผมหลานผมอีกเพราะมันจบด็อกเตอร์ทางด้านวิศวะ คอมพิวเตอร์วิศวะเทคโนโลยีการพัฒนาผังเมืองและผมจะฉลาดได้ก็ผมไม่รู้อะไรสักอย่างนอกจากวิชาที่ผมเรียนเพราะฉะนั้นเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็ทุบเต็มๆแค่นี้ แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาโง่ เขาหัวกัน แล้วก็เจตนาประสงค์ต่อผลสวัสดีครับ